ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐ ดาวโจนส์ของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นรัสเซียวิ่งรูดสามกับเก้า ฟันสาม เจาะสามหก สามเก้า หกเก้า ชุดสามตัว สามหกเก้า แนวทางหุ้นอังกฤษวิ่งรูดสามกับเจ็ด ฟันสาม เจาะศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เจ็ดสาม ชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดสาม แนวทางหุ้นเยอรมันวิ่งรูดห้ากับสอง ฟันสอง เจาะสองแปด แปดห้า สองห้า ชุดสามตัว สองแปดห้า แนวทางหุ้นดาวโจนส์วิ่งรูดห้ากับเก้า ฟันห้า เจาะห้าเก้า หนึ่งห้า เก้าห้า ชุดสามตัว หนึ่งเก้าห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ